ผู้ชายคนใดนอนอยู่สะเดิดสะเดอ ตื่นขึ้นมา ฝันว่าได้เห็นเต้านมผู้หญิง หรือนมผู้หญิง หรือว่าเฮาได้จับต้องลูบคลำเต้านมผู้หญิง เพิ่นว่าสิได้ลาภทางการเสี่ยงโชคพะนะ หรือผู้หญิงสิเป็นคนนำโชคลาภมาให้เฮา เลขที่เป็นมงคล หนึ่งหก หนึ่งสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง ศูนย์หก